คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง หากเป็นผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่างไรก็ขอฝากช่องน้อยๆอย่างช่องเก้าอี้มุมห้องเอาไว้ด้วยนะคะ และในตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า EP ที่ 10 The b u r a n y o รอยอารยะลับ อย่างที่รู้กันว่าก่อนที่ประชากรมนุษย์จะเป็นผู้ครอบครองผืนพิภพทั่วทุกสารทิศ ในอดีตกาลผืนแผ่นดินเคยเป็นของสิ่งมีชีวิต ซึ่งในปัจจุบันเราต่างเรียกขานมันว่า สัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างไดโนเสาร์ แม้จะเพียงน้อยนิด แต่ก็ยังมีร่องรอยหลงเหลือให้เก็บเป็นความรู้สุดแสนอัศจรรย์ที่ควรค่าแก่การจดจำ The b u r a n y o ร่องรอยแห่งชนบทอันห่างไกลของออสเตรเลีย ณ เขตภาคกลางของออสเตรเลีย ยังแถบชนบทอันลึกล้ำ ซึ่งมีทั้งแนวหินสลับซับซ้อน ป่าโบราณ ทะเลสาบรสเค็ม ซากดึกดำบรรพ์แฝงเร้นใต้ผืนทราย นับเป็นแดนลึกลับที่มีความหลากหลาย ทว่าเรื่องน่าขนลุกและแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง ที่สืบสานนับแต่มีคนเข้าไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนนั้นก็คือ The b u r a n y o อันเป็นภาษาพื้นบ้าน The b u r a n y o นั้นมีลักษณะเหมือนกันกับ Tyrannosaurus Rex หรือที่เราเรียกกันโดยย่อว่า T-Rex ชนเผ่าพื้นเมืองอบอริจินทิ้งร่องรอยเรื่องราวของเบอรันยอ สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่สามารถกินวัว อูฐ และจิงโจ้ได้สบาย เป็นภาพศิลปะบนหินของชาวอบอริจิน แสดงถึงสัตว์สองเท้า มีหางแหลม และแขนขาขนาดเล็ก พร้อมปากขนาดใหญ่ มันแตกต่างจากภาพศิลปะที่แสดงถึงจิงโจ้โดยสิ้นเชิง และแม้กระทั่งทุกวันนี้ ชนเผ่าอบอริจินยังหลีกเลี่ยงสถานที่บางแห่งที่เคยพบสิ่งมีชีวิตอันน่าสะพรึง ซึ่งเป็นที่กล่าวขานถึง และพวกเขามักจะละทิ้งพื้นที่ไปเสมอ หากพบรอยเท้าของมันปรากฏอยู่ใกล้ๆ จากรอยเท้าที่หลงเหลือไว้ทำให้สัตว์ประหลาดนี้ได้รับฉายาว่า โอตีโตส เจ้าสามเท้า จากชาวบ้านทางตะวันออก ทว่าชนพื้นเมืองของรัฐวิกตอเรียต่างเรียกสิ่งนี้เป็นไทโรพอด เจ้าตัวดุร้ายนั้นกล่าวเรียกว่ามูราเมอรี การพบเห็นรอยเท้าจำนวนมากของเบอรันยอในชนบท ได้ถูกบันทึกไว้เป็นรูปภาพและรายละเอียดที่สอดคล้อง นิ้วเท้าขนาดใหญ่ 3 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง 2-3 ฟุต ริมฝั่งแม่น้ำ หรือแม้แต่ริมถนนลูกรัง รอยเท้าสัตว์ประหลาดนี้ เป็นสาเหตุให้ทุกชีวิตต้องตื่นตระหนก ในปี 1950 ชายเลี้ยงวัวได้กล่าวอ้างถึงมัน เมื่อวัวของเขาหายไป และมีรอยเท้าลักษณะนี้ ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าแทน และปรากฏการณ์ระทึกขวัญที่สุดสำหรับผู้เลี้ยงวัว ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1957 ใกล้ริมแม่น้ำแมคคาเทอร์ เสียงโควิดร้องอย่างตื่นตระหนก ระคนเสียงกรีดร้องของคนงาน ซึ่งเตือนภัยไม่ให้ใครเข้าไปใกล้แม่น้ำ นั่นก็เพื่อความปลอดภัยของบุคคลนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจฮึดฮัดดังสนั่นลั่นบริเวณ และเงาสัตว์ประหลาดเท่านั้นที่พบเห็นได้และเป็นที่จดจำ เมื่อฟ้าสว่าง ผู้คนก็ได้พบซากโคที่ขาดครึ่ง และร่องรอยสาหัสก่อนหายตัวไปของโค โดยคาดว่าโคคงถูกบางอย่างกินเข้าไปแล้ว มีหลายคนสงสัยว่าอาจเป็นอันโรซอรัส นักล่ายุคไทแรนโนซอรัส แต่มีขนาดเล็กกว่า หรือไม่ก็เป็นยูทาแรปเตอร์ และยังสงสัยไปจนถึงตัวขนาดกลางเข้าขั้นขนาดใหญ่อย่างกลุ่มเทโรพอด แต่ด้วยระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน ทุกคนจึงเชื่อว่ามีไทแรนโนซอรัสซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ การพบเห็นเจ้ายักษ์เบอรันยอล่าสุดนั้น ถูกพบในเวลากลางคืน โดยผู้ขับรถบรรทุกบนถนนสจวตไฮเวย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในทางหลวงสำคัญของออสเตรเลีย วิ่งจากดาร์วินในดินแดนทางเหนือ ผ่านเทนันครีก เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศออสเตรเลีย และผ่านอลิสสปริง เป็นเมืองใหญ่อันดับ 3 ของดินแดนนอร์เทิร์นเทริทอรี ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของประเทศออสเตรเลีย ไปยังพอร์ตออกัสตา เป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลีย ระยะทางรวม 2,834 กิโลเมตร ในปี 2007 ทีมงานร่วมช่อง Destination Trust ความจริงปลายทาง ได้ตามรอยมุ่งเน้นไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในปี 2015 พนักงาน Genesis Park จากเมืองเอดิเลดทางใต้ เดินทางไปยังชนบทผ่านถนนสจวตไฮเวย์ ไปทางเมืองอลิสสปริง เดินทางร่วมกับทีม เพื่อเข้าไปในเทือกเขาฟลินเดอร์ แล้วตั้งแคมป์ ทีมเฝ้าจับตาหาร่องรอยของเบอรันยอ แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติในบริเวณนั้น อีกทั้งบริเวณนั้นยังเป็นถิ่นที่อยู่ของเพอเรนตี้ จิ้งจกมอนิเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด จึงมีการตั้งข้อสงสัยว่า เบอรันยอที่มีคนกล่าวว่าพบเห็นนั้น อาจเป็นเจ้าสิ่งนี้ก็เป็นได้ เพอเรนตี้สามารถเติบโตได้ถึง 10 ฟุต มันสามารถกลืนลูกแพะสักตัวได้อย่างสบาย อย่างไรก็ตามในแถบชนบทส่วนนี้ ไม่ค่อยมีร่องรอยอะไรถึงเจ้าเบอรันยอมากนัก ทว่าการติดตามอาจมีความคืบหน้าหากมุ่งเน้นไปทางเหนือ เดอะเบอรันยอ หรือไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ คือหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดและเคยเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด มีชื่อว่าซู FNNH PR 2081 มีความยาว 12.3 เมตร สูงจากพื้นถึง 4 เมตร มีน้ำหนักประมาณ 9-18 ตัน ซึ่งในปีพุทธศักราช 2562 ทีมขุดของ University of Alberta ได้ประกาศการค้นพบฟอสซิลของไทแรนโนซอรัสที่ใหญ่กว่าซู ซึ่งก็คือ สกอตตี้ RSMP 2523.8 ถูกพบที่รัฐซัสแคสเชวันของประเทศแคนาดา โดยสกอตตี้มีความยาว 13 เมตร และหนักถึง 8.8 ตัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นไทแรนโนซอรัสที่ตัวใหญ่ที่สุด และหนักกว่าไจแกนโนโตซอรัสและคาชาโรดอนโทซอรัส ทีเร็กซ์ก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวสูงที่สุดณเวลานี้ โดยทีเร็กซ์ตัวสูงที่สุดจากพื้นถึงหัว ราว 4.6 เมตร ชื่อแซมสัน ไทแรนโนซอรัสเมื่อโตเต็มที่จะมีความเร็วที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ายังเร็วกว่าความเร็วของมนุษย์ส่วนใหญ่ แต่ยังช้ากว่าไดโนเสาร์กินเนื้อหลายชนิด แต่ตอนเป็นวัยรุ่น ทีเร็กซ์จะวิ่งเร็วถึง 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงเป็นประโยชน์อย่างมากในการล่าเหยื่อเป็นฝูงทั้งครอบครัว แต่จากการศึกษาล่าสุดของนักวิจัยมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ โดยใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรมวิเคราะห์แบบไดนามิกหลายแบบ สร้างแบบจำลองของโครงสร้างไทแรนโนซอรัสขึ้น โดยพิจารณาจากทั้งโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ พบว่าไทแรนโนซอรัสอาจไม่ได้มีความรวดเร็วถึงขนาดนั้น เพราะหากมีความเร็วถึงขนาดนั้น กระดูกของมันจะหัก เนื่องจากไม่สามารถรองรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อด้วยความเร็วมากถึงขนาดนั้นได้ หากแต่ก็น่าจะมีความเร็วประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 5 เมตรต่อ 1 วินาที ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึง แท้ที่จริงแล้ว มันเป็นไดโนเสาร์ที่มีการล่าเหยื่อ โดยใช้วิธีการซุ่มโจมตีมากกว่าออกล่า รวมถึงอาจเป็นสัตว์กินซากด้วย เช่นเดียวกับไดโนเสาร์นักล่าชนิดอื่น ซึ่งต่างก็เป็นนักกินซากได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงกระนั้น ทีเร็กซ์มันยังสามารถล่าเป็นฝูงทั้งครอบครัวได้ สมองของทีเร็กซ์นั้นมีความยาวมากกว่าไม้บรรทัด และใหญ่ที่สุดในหมู่นักล่าขนาดใหญ่ทั้งหมด จึงทำให้ทีเร็กซ์เป็นนักล่าขนาดใหญ่ที่ฉลาดที่สุด ซึ่งการที่มันมีสมองขนาดใหญ่ทำให้เป็นประโยชน์ในการล่าเป็นฝูงทั้งครอบครัวได้ง่ายขึ้น คอของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์งอโค้งเป็นรูปตัว S ตามธรรมชาติ เหมือนไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆ แต่มีขนาดสั้นและล่ำสันเพื่อรองรับหัวที่มีขนาดใหญ่ ขาหน้ามีสองกรงเล็บ และว่ากันว่าไว้ใช้พยุงตัว กับกระดูกขนาดเล็กที่เป็นส่วนที่หลงเหลือของนิ้วที่ 3 แต่ขาหลังกลับยาวที่สุดเมื่อเทียบตามสัดส่วนของร่างกายไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดต่างๆ หางยาวและมีน้ำหนักมาก อาจมีกระดูกมากกว่า 40 ชิ้น ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างให้สมดุลกับหัวที่มีขนาดใหญ่และลำตัวของมัน เพื่อชดเชยขนาดที่ใหญ่โต กระดูกหลายชิ้นจะกลวงเพื่อลดน้ำหนักตัวลง โดยไม่สูญเสียความแข็งแรงไป กะโหลกศีรษะของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ใหญ่ที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์กินเนื้อทั้งหมด โดยวัดจากความกว้างและความยาว 1.5 เมตร โพรงช่องเปิดขนาดใหญ่ในกะโหลกศีรษะ มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักตัว และเป็นที่อยู่ของกล้ามเนื้อที่ยึดติดในกะโหลก เหมือนไดโนเสาร์กินเนื้อทุกชนิด แต่ในส่วนอื่นของกะโหลกไทแรนโนซอรัสแตกต่างจากไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่น กะโหลกมีขนาดกว้างในส่วนด้านหลัง และแคบลงไปทางจมูก เพื่อให้การเห็นเป็นภาพเดียวด้วยสองตาได้ดีเป็นพิเศษ กะโหลกศีรษะ กระดูกจมูก และกระดูกอีก 2-3 ชิ้นเชื่อมต่อกัน เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของกระดูก แต่ก็เป็นโพรงอากาศจำนวนมาก ประกอบไปด้วยช่องว่างขนาดเล็กคล้ายรังผึ้ง ซึ่งอาจทำให้กระดูกมีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นและเบาขึ้น กระดูกที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเหล่านี้ เป็นโครงสร้างสำคัญของวงไทแรนโนซอริดีทำให้การกัดทรงพลังขึ้น ซึ่งเหนือกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อวงอื่น ปลายของขากรรไกรบนเป็นรูปตัวยู ไดโนเสาร์กินเนื้อวงอื่นส่วนมากมีขากรรไกรบนเป็นรูปตัว V ซึ่งการมีขากรรไกรบนเป็นรูปตัว U นั้น จะช่วยเพิ่มจำนวนของเนื้อเยื่อและกระดูก ที่ไทแรนโนซอรัสกัดออกมาได้ในหนึ่งครั้ง ถึงแม้ว่าจะเพิ่มแรงตึงเครียดบนฟันหน้าด้วยก็ตาม ฟันของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นแบบเฮโทโรดอน ฟันหน้าบนขากรรไกรบนเบียดชิดกันเป็นฟันตัด ปลายฟันเหมือนใบมีด มีรูปร่างเป็นตัวดีเมื่อตัดขวาง เสริมด้วยสันบนผิวด้านหลัง และโค้งไปด้านหลัง ซึ่งลักษณะเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงไม่ให้ฟันหักเมื่อไทแรนโนซอรัสกัดและดึง ส่วนฟันที่เหลือแข็งแรงทนทานมาก มีลักษณะคล้ายกล้วยหอมมากกว่ากริช อยู่ห่างกันมากและมีสันเสริมด้วยเช่นกัน ฟันบนขากรรไกรบนจะใหญ่กว่าฟันบนขากรรไกรล่าง ฟันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบ ยาวประมาณ 30 เซนติเมตร หรือ 12 นิ้ว โดยรวมรากฟัน ซึ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์กินเนื้อ จากผลการศึกษาในช่วงที่ผ่านมา โดยทีมนักวิทยาศาสตร์อังกฤษ ได้มีการพบว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังคมเขี้ยวแข็งแกร่งที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา โดยมีกำลังความแรงอยู่ที่ระหว่าง 30,000 ถึง 60,000 นิวตัน หรือประมาณ 6-10 ตัน ซึ่งเทียบเคียงได้เท่ากับช้างขนาดกลางหนึ่งเชือก ที่กำลังนั่งทับบนตัวคน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าทีเร็กซ์อาจมีแรงกัดถึง 18 ถึง 23 ตัน และถึงแม้จะมีลำตัวขนาดใหญ่ พร้อมฟันที่น่ากลัว แต่ไทแรนโนซอรัสกลับเป็นไดโนเสาร์ที่มีอีกด้านหนึ่งที่อ่อนโยน เป็นไดโนเสาร์ที่ทำรังและเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี และจากการศึกษาพบว่าไทแรนโนซอรัสมีจมูกที่อ่อนไหวต่อการสัมผัส เหมือนกับปลายนิ้วของมนุษย์ เชื่อว่ามันใช้จมูกนี้ในการสร้างรัง เคลื่อนย้ายไข่อย่างระมัดระวัง และคอยดูแลลูกน้อย รวมไปถึงใช้สัมผัสถูไถ เพื่อแสดงความรักในเชิงปฏิสัมพันธ์ระหว่างคู่กันด้วย แม้จะตัวใหญ่แต่ก็ใจรักในสายเลือดของตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะคะ มันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีความละเอียดอ่อนมากกว่าที่เราคาดคิดเสียอีก ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ